สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะ ความตื่นเต้นความมันเร้าใจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ในอีกไม่นานจากนี้ไป ผมเองยังคงอารมณ์ค้างอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ มันเป็น qualify Q1 Q2 นะครับ ทั้ง 2 รอบที่ หายใจหายคอกันแทบจะไม่ทันกันเลยทีเดียวลุ้นดินฟ้าอากาศลุ้นฝนจะตกหรือไม่ตกหรือเปล่านะครับ แล้วนักแข่งแต่ละคนแต่ละค่ายนะครับ ก็กดแถบแดงกันเป็นว่าเล่นเลยเดากันไม่ออกเลยนะว่าตกลงหวยจะไปออกที่ใครนะครับสำหรับกริดสตาร์ทแต่สุดท้ายกลายเป็นเด็กถิ่นจอมเก๋า หมายเลข 41 ของอาพิเลียครับ Aleix Espargaro นะฮะขอแสดงความยินดีกับ pole แรกของเจ้าตัวด้วยนะครับในปีนี้นะฮะนี่คือ pole แรกของ Aleix นะครับแล้วก็ คันที่ 2 ก็ถือว่าลุ้นกันโอ้โหนะฮะหืดขึ้นคอเลยตามจริงผมเนี่ยลุ้นแจ็คจนนั่งไม่ติดนะครับแจ็คมิลเลอร์นะครับ grid ที่2ฮะแล้วก็ฮอเฮมาตินนะฮะ grid ที่3นะครับนี่คือ 3 คนนะครับในแถวหน้าส่วนแถวที่ 2 ครับอันดับที่ 4 5 6 ก็กลายเป็นนะครับแบรดบินเดอร์ของ KTM นะครับแล้วก็ฟรานเชสโกบัญญายานะฮะแล้วก็คันที่ 6 เป็นพ่อใหญ่จิ๋วของเรานะครับแดนนี่เปโดซ่า แล้วก็แถวที่ 3 ครับคันที่ 7 8 9 นะครับก็เป็นมิเกลริเวล่านะครับเป็นโยฮันซาโกแล้วก็ลูก้ามารินีนะครับส่วนนะครับแถวที่ 4 อันดับที่ 10 11 12 ก็เป็น นาคากามินะครับ เป็นนาคากามิคันที่เอ้าไม่ใช่นาคากามิที่ฮะคันที่ 10เนี่ยเป็นท็อปกันมาร์คริวินยาเลสครับแล้วก็คันที่ 11 เป็นทากากินาคากามิส่วนคันที่ 12 เป็นอเล็กซ์มาเกสครับนี่คือ 12 คันนะครับที่เข้ามาใน Q2 ตามจริงก็คือจะมีผู้รอดชีวิตจาก Q1 2 คนก็คือฟรานเชสโกบัญญายาครับ ควงเอา นักแข่งหมายเลข 33 แบรดบินเดอร์เนี่ยขึ้นมานะครับเป็น 2 คนที่ เรียกว่าหนีรอดนะฮะจาก Q1 เข้ามาสู่ Q2 ได้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียดายกับนักแข่ง big name 3 คนนะครับเท่าที่เราเห็นนะฮะที่ไม่ผ่านก็คือมาโกเบเชกี้ครับนี่คือผู้นำคะแนน championship point อยู่ตอนนี้ก็ อยู่ในกริดสตาร์ทคันที่ 13 นะครับ แล้วก็เจ้าแฟบฟาบิโอควาตาราโรนะครับออกกริดสตาร์ทคันที่ 16 อาเร็กลินส์นะครับผู้ชนะสนามก่อนหน้านี้ที่อเมริกาออกสตาร์ทกริดที่ 18 ครับ โอ้โหก็นี่ก็คือเป็นผล โดยรวมนะครับที่บอกมาทีนี้นะฮะเกิดอะไรกันขึ้นมันได้ลุ้นอะไรทำไมผมถึงบอกว่าหายใจหายคอแทบไม่ทันเนี่ย ในช่วงของหลังจากที่ Q1 เสร็จไปเนี่ยนะครับ ก็จะต้องรออีกประมาณ 5 นาทีเนี่ย ฝนมันโปรยมาหน่อยนึงฮะ ตอนแรกนะมันลุ้นว่าจะมาหรือไม่มาจะมาหนักแค่ไหน สุดท้ายมาจริงๆนะครับธงขาวโบกสะบัดไม่ได้ว่ามีใครยอมแพ้นะครับนักแข่งยังจะต้องต่อสู้กันอีก เอายางสลิกลงมาฮะ เอาไม่ใช่เอายางฝนลงมาฮะยางฝนก็คือยางที่ไม่ใช่ยางหัวโล้นน่ะถ้ายางหัวโล้นเขาเรียกยางสลิกครับยางฝนมันก็จะมีเป็นร่องรีดน้ำนะครับก็คือคล้ายๆก้างปลานะฮะก็เอายางฝนลงมากด พอฝนตกในแบบนี้เราโฟกัสไปที่นักแข่งที่อาจจะเป็นเทพยางฝนทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นแจ็คมิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นมิเกลโอลิเวล่าไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์มาร์เคส3คนนี้ก็จะกดเวลากันแบบว่าไม่ยอมกันรวมทั้งโยฮันซาโก้ด้วยอีกคนหนึ่งนะฮะ แต่เดชะบุญนะเพื่อนๆครับใครจะไปคิดครับว่าหลังจาก เอายางฝนลงไปกดได้ประมาณสักครึ่งทางนิดหน่อยนะฮะ กลายเป็นว่ามันก็วิ่งไปวิ่งไปเนี่ย คือสนามนะฮะถ้าเกิดว่ามีการวิ่งเหยียบพื้นเหยียบอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยจาก track ที่มันเปียกมันลื่น จาก track ที่มันเย็นเพราะว่าอุณหภูมิมาเนี่ย track มันก็จะอุ่นขึ้นมันก็จะร้อนขึ้นแล้วมันก็จะแห้งไวก็เลยทำให้ ไคลแม็กซ์อยู่ที่5นาทีสุดท้ายเนี่ยเอายาง slick นะครับลงไปกดเพราะว่าโอเคแล้วนะฮะฝน จางนางหายไปเรียบร้อย พอเป็นยาง slick เนี่ยโอ้โหกดเวลากันกระจายผมตอนนั้นผมลุ้นอยู่อย่างหนึ่งฮะผมลุ้นว่าสถิติของเปโก้นะครับที่เป็น best pole นะครับ ที่เป็น all time lap record ที่นี่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะถูกทำลายโดยใครกันแน่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแถบแดงกันมาหราเลยถึงได้บอกไงฮะว่ามันเดายากครับอเล็กมาเกสมาแดงเถือดนะครับ แป๊บเดียวนะครับก็มีลูก้ามาลีนี่เลยฮะก็เรียกว่ากด กบเวลากันมาเอาแป๊บเดียวนะครับ Aleix Espargaro โอ้โห ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดนะฮะเดาไม่ออกกันเลยเดียวว่าตกลงจะเป็นใคร แต่สุดท้ายนะครับคนที่มาดีในช่วงแรกๆอย่างอเล็กมาเกสเนี่ย เจอเรียกว่าหลายๆคนนะครับกดเวลาทับกันเข้าไป สุดท้ายเขาเป็นอันดับสุดท้ายนะฮะ ลงเอยที่อันดับที่12นะครับแทบไม่น่าเชื่อนะฮะว่าคนที่ ผมคิดว่าน่าจะได้ลุ้นโพลด้วยซ้ำนะฮะมากกว่าทุกคนทั้งตอนแรกเนี่ย ตามจริงแล้วคือถ้าเกิดว่าฝนหรือว่าฝนมันยังมาอีกมันยังมาเนี่ยนะฮะยังไม่ต้องเอายาง slick ลงมาเนี่ยบางทีอเล็กซ์นะครับอาจจะเป็นคนที่คว้า pole หรือเปล่า นะรวมทั้งโยฮันซาโก้เนี่ยแรงเหลือเกินก็คือกดแบบว่าเวลาแทบที่จะไม่ได้แบบพอแถบแดงมาปุ๊บนะครับขึ้นเป็น ตำแหน่ง pole แบบชั่วคราวเนี่ยนะฮะนะฮะ professional pole เดี๋ยวแป๊บเดียวนี่แป๊บเดียวคนนั้นมาเอาแป๊บเดียวคนนี้มา <laughs> นี่ฮะนี่คือความชุลมุนวุ่นวายของดินฟ้าอากาศมันทำให้สนุกแบบนี้แหละใช่ไหมแต่ก็ดีนะครับที่ไม่มีนักแข่งคนไหนที่ล้มแล้วก็เจ็บหนักจริงๆ ก็คือก่อนหน้านั้นก็จะมี Aleix Espargaro นะฮะที่เจ้าของ pole นะฮะที่ล้มไปเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องราวของเจ้าของ pole สักหน่อยนะฮะที่บอกว่ามีประเด็นหวาดเสียวอยู่คืออะไร ก่อนหน้านั้นนะครับในรอบ FP3 เนี่ย มีแมวครับแมวหลุดจากไหนไม่รู้นะฮะใครอุ้มมาแล้วไปหลงพลัดหลงมาจากไหนนะครับมันเรียกว่าไปวิ่งอยู่บนสนามในจังหวะที่เขากำลังกดนะครับตอนนั้นก็คือกดมารู้สึกจะเป็นโอลิเวล่าอีกคนหนึ่งหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับทั้งสองก็โบกไม้โบกมือสัญญาณหน่อยแมวนี่มาดีนะครับไม่มี ผู้สูญเสียนะฮะไม่มีการบาดเจ็บจากทั้งคนและทั้งแมวละ นะครับก็มีรู้สึกว่าจะเป็นทีมงานมาแชลใช่ไหมทีมงานสจวตนะครับเอาแมวตัวนั้นออกไป นั่นก็หลายๆคนก็มองว่าน่าจะมาให้ความซวยแก่เขาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นหลังจากเจอแมวนะครับผ่านไปแค่ไม่ถึงนาทีหน่อยนะฮะโค้งที่11ก็กวาดเขาล้มลงไปโอ้ล้มตอนแรกก็เสียวเหมือนกันนะว่ารถเนี่ยจะไหลไปทับไหลไปชนหรือเปล่าสุดท้ายไม่มีอะไรฮะแต่เหมือนเจ้าตัวจะกุมข้อมืออยู่หน่อยนึงนะฮะเท่าที่เห็นตามภาพเนี่ย ก็ไปตรวจเช็คนะครับแต่ยังไม่มีณขณะนี้หรือว่าอาจจะมีแต่ผมไม่ทราบนะครับตอนที่ลงซ้อมในรอบต่อๆมาก็ยังไม่มีรายงานนะครับว่าเจ็บหนักไม่หนักแต่คงไม่เจ็บหนักหรอกมั้งถ้าเจ็บหนัก คงไม่ไปกดเวลาคงไม่ซ้อมได้ นอกจากว่ามันจะทำพิษขึ้นมาทีหลังในคืนนี้หรือเปล่าก็หวังว่าคงจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ตอนนั้น ผมเองก็คิดว่าแมวตัวนี้มาให้เขาเรียกว่าเหมือนประมาณว่าเอาความซวยมาเยือนหรือเปล่าแต่พอจบใน session Q2 เนี่ยโอ้โหก็ยิ้มได้ว่าโอ้แมวนำโชคนี่นะไม่ใช่แมวนำความซวยมาให้นะครับเขาก็คว้า pole ได้นะฮะแบบอุตสาใจกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะฮะในตั้งแต่รอบ session การฝึกซ้อมนะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าในคืนนี้ในรอบ sprint เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างอาพิเลียโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับเว้นแต่มาร์ควินยาเลสนะครับที่ก็ดูดีอยู่ใน session การฝึกซ้อมแต่ พอ flying lap จริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าต้านเหล่าดูคาติต้านคนอื่นเขาไม่ไหวครับ ก็เลยออกสตาร์ทคันที่ 10คันที่ 10 ไป ก็ยังคงถือว่าอยู่ในเส้นทางกันอยู่นะครับในคืนนี้จะเป็นยังไงนะฮะในแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยหลายๆท่านคงจะผิดหวังกับผลงานของยามาฮ่าสินะ ยามาฮ่ามีจุดแข็งอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ก็โอกาสจะมีอยู่ฮะ คือใน FP3 เนี่ยมันวิ่งกัน long run นะครับเราได้เห็นว่า race pace ของควาตาโร่คือจุดแข็งของเขาจุดเดียวจริงๆครับ แต่จังหวะที่จะ Flying Lap เนี่ยอันนี้มันกลายเป็นจุดอ่อนแล้วจากที่มันกลายเป็นจุดแข็งเมื่อ2ปีก่อน นะ เอาเป็นว่านะครับกริดที่16ของแฟบเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าออกตัวได้ดีนะครับก็มีโอกาสที่จะไล่เอาคะแนนดีๆได้อยู่ฮะเพราะว่า Red Pace เนี่ยแข็งแกร่งกว่า หัวแถวบางคนอยู่ครับ วัดจาก FP3 นะแต่มันก็จะเสียเปรียบตรงที่ว่าคุณเริ่มต้นจากกริดที่16เนี่ย จะต้องใช้รถแรงในการเร่งดังนั้นสนามนี้ก็เป็นสนามที่ไม่ได้แซงกันง่ายเหมือนหลายๆสนามนะครับ ก็คงจะต้องแบบว่าให้กำลังใจกันลุ้นกันเยอะๆหน่อยแล้วก็ทำใจเผื่อใจไว้ด้วยนะครับแต่ถามว่าศักยภาพของแฟบพอที่จะต่อสู้เพื่อ เอาคะแนนใน sprint หรือเปล่า ผมก็ว่าก็ยังคงมีโอกาสอยู่นะฮะสักแต้ม2แต้มเนี่ยนะครับนอกจากว่าเจ้าตัวจะไปแปะใครเข้าหรือว่าใครจะมาแปะเขาหรือยังไงนะครับ ก็ต้องลุ้นตรงนั้นรวมทั้งใน main race ในพรุ่งนี้กันด้วยนะฮะ ทีนี้นะครับอาพิเลียมีลุ้นหรือเปล่าโอ้ชัดเจนนะครับมีลุ้นแน่นอนเพราะว่าสนามนี้มันไม่ได้อาศัยพละกำลังนะฮะ แล้วก็ออกสตาร์ทในแต่ผมเป็นห่วงการสตาร์ทของอาพิเลียครับผมเป็นห่วงเรื่องนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเขาเอาตัวรอดจากการสตาร์ทได้หมายความว่าถ้าเขาไม่หลุดไปเกิน 3-4 อันดับเนี่ย มีลุ้นครับแต่สิ่งที่กลัวก็คือเนี่ยฮะจังหวะการออกสตาร์ทกลัวว่า คนที่สตาร์ทได้ดีนะครับหรือว่ารถที่ setting เรื่องของการสตาร์ทได้ดีอย่างดูคาติเนี่ย จะเอาโค้งแรกไปกินก่อนหรือเปล่า เพราะว่าดูคาตินะครับผมมองว่าศักยภาพของฟรานเชโกบัญญาย่าเนี่ย flying lap เนี่ยเขาอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่เรื่องของความนิ่งนะครับเรื่องของจังหวะการออกสตาร์ทเนี่ยก็ยัง คง ไว้ใจได้อยู่นะฮะรวมทั้งฮอเฮมาตินด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า KTM วันนี้มาดียกแผงเลยนะฮะ มาดียกแผงเลยดานี่เปโดซ่านะครับ ถามว่ามีโอกาสที่จะลุ้นเอาโพเดียมใน sprint ไหม มีอยู่นะฮะมีอยู่แต่มันก็ต้องอาศัยจังหวะเรื่องของการออกตัวเรื่องของอะไรด้วยนะฮะแต่ผู้ที่มีลุ้นกว่าดานี่ผมมองว่าเป็นแจ็คมิลเลอร์ครับถ้าไม่ไปแปะใครก่อนหรือว่าไม่มีใครมาแปะให้ล้มก่อนนะ คือแจ็คออกสตาร์ทด้วยหัวแถวเนี่ยนะฮะในคันที่2เนี่ย จุดเด่นของเขาคือเขาร้อนแรงนะครับในช่วงแรกแล้ว KTM ก็ ถือว่าทำ ผลงานได้ดีในที่นี่ฮะข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากนักแข่งที่ทำผลงานได้ดีอย่าง test rider ดานี่เปโดซ่าเนี่ย ถือว่าเอามา เป็นประโยชน์ในการทดสอบการ test รถได้อย่างชัดเจนเลย ดังนั้นก็ลุ้นนะครับว่าใครนะครับจะผลงานดีที่สุดใน KTM ในตอนนี้นะฮะเพราะว่าแบรดเองตอนแรกเหมือนจะไม่มายังไงสุดท้ายโอ้โหนะฮะแบรดบินเดอร์ก็ติดสอยห้อยตามในแถว2มาติดอยู่เหมือนกัน ในขณะที่ Honda ได้ลุ้นอะไรหรือเปล่าล่ะฮะ เรนจะได้ลุ้นไหมสนามนี้เขาทำผลงานได้ไม่ดีนะฮะ สนามนี้นะครับ session การซ้อมก็ไม่ดีตั้งแต่อยู่ซูซูกิก็ไม่เท่าไหร่ครับดังนั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่ จะฝากผีฝากไข้ได้กับนาคากามิไหมนะฮะนาคากามิสนามนี้เขา เป็นสนามที่ถนัด เขาเลยทำผลงานได้โดดเด่น แต่ถ้าเป็นการแข่งขันจริงๆในเนี่ย sprint เนี่ยหรือว่าจะเป็น main race ในพรุ่งนี้เนี่ย ผมว่าก็ยังคงน่าเหนื่อยใจอยู่นะครับนะ ยังมองดูแล้วยัง คงจะต้องลุ้นเรื่องของดวงของอะไรจังหวะและโอกาสเข้ามาด้วยนะครับแต่การจะไปต่อสู้เพื่อหัวแถวเหมือนกับที่รินทำได้ในที่อเมริกาเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยากครับใน moment นั้นนะฮะทุกคน ดังนั้นก็2 ทุ่มคืนนี้ครับก็ไปลุ้นในขณะที่ผมคุยอยู่เนี่ยน้องก้องสมเกียรติจันทราไม่รู้ว่าออกสตาร์ท grid ไหนยังไงนะฮะอันไหนที่ผมพูดไม่ทันเล่าไม่ทันผมก็จะโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage แล้วกันนะครับวันนี้มี สุดสัปดาห์นี้มีฟอร์มูล่าวันด้วยนะฮะรอบ sprint แข่งพร้อมกันด้วยดีฮะ sprint ที่บากูอาเซอร์ไบจานเนี่ยนะครับ2 ทุ่มพร้อมกันเลยครับแต่ F1 จะใช้เวลาในการแข่งขันเนี่ยนานกว่า MotoGP วิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิดข้อมูลจำถูกจำผิดขออภัยด้วยนะครับสมองก็มึนเติบไปหมดแล้วหมุนไม่รู้ 78 รอบแล้วตั้งแต่ในตอนนี้เนี่ยเพราะว่าต้องดู2จอครับจอหนึ่งก็ดู MotoGP จอหนึ่งก็ดู Formula 1 ในขณะที่งานส่วนตัวของผมบางสิ่งบางอย่างก็ต้องรันกันต่อไป นี่คือทำไงได้ฮะใจมันรักใจมันชอบใช่ไหมขอบคุณทุกการสนับสนุนของผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์ม TikTok ในแพลตฟอร์ม YouTube ที่นี่นะฮะหรือจะเป็นแพลตฟอร์มทั้ง Facebook Fanpage นะครับรวมทั้งไปติดตามใน YouTube อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง F1 Thailand กันด้วยนะฮะเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับค่อยไปฉลองชัยให้กับชัยชนะของ 3 คนบนโพเดียมในคืนนี้ 2 ทุ่มนะครับ PPTV HD 36 ไม่แน่ใจว่าถ่ายหรือไม่ถ่ายนะครับแต่ที่ถ่าย1,000,000%คือสปอร์ตทีวี1แล้วก็ BT Sport 2 ไว้ลุ้นไว้เจอกันสวัสดีทุกคนครับ